ทำไมที่อื่นถึงไม่กล้าทำใบการันตีหรือทำไมเขาไม่ทำนะครับ ก็ตอบไปเลยว่าคือเขาทำไม่ได้ ลองจินตนาการภาพดูง่ายๆนะ ตลาดเบอร์มงคลอื่นเนี่ยทั่วประเทศไทยทุกเว็บเลยนะ เปิดรับให้พ่อค้าลงได้ทุกแบบ พ่อค้าจะเป็นศาสตร์ไหนก็ลงได้ พอเขาขายทุกศาสตร์ปั๊บเนี่ยมันจะไปเจอพวกที่แบบเอาเลขนู้นเลขนี้มา adapt นิดหน่อยแล้วก็บอกเป็นศาสตร์ใหม่ไอ้แบบนั้นอ่ะมันคือเอาเบอร์ที่ไม่มีราคาเลย ซื้อในราคาตามป้ายเลยครับ 49 บาท 59 บาท แล้วเขามาขายคุณ 500 2,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันรวมวิเคราะห์ให้แล้วนะฉันเนี่ยเมตตาฉันเป็นคนดีนะฉันขายคุณในราคาถูกพ่อค้ายังซื้อเองในราคาตามป้ายหรือถูกกว่าป้ายด้วยเพราะเขาเป็นร้านค้า แล้วคุณจะไปขายเขาเนี่ยคุณซื้อมา 2,000 คุณไปบอกพี่ผมซื้อมา 2,000 ผมขายพี่ 200 ผมถามว่าร้านค้าจะซื้อคุณกลับไหมมันไม่มีมาตรฐานไม่มีหลักคนจะออกใบการันตีได้ต้องมีความน่าเชื่อถือ ซึ่งเว็บไซต์เราเนี่ยได้เป็นถึงระดับอาจารย์นิติกิจหนึ่งในผู้คิดค้นศาสตร์ทางตัวเลขที่ดีที่สุดมาออกใบการันตีให้เราจึงเป็นที่เดียวที่น่านับถือเชื่อถือได้ ถามว่ามีคนทำไหม มีคนเคยทำครับ ปัจจุบันเนี่ยก็คือหายสาบสูญไปแล้ว มันไม่ได้รับความยอมรับ มันไม่มีมาตรฐานนะครับ สุดท้ายมันก็พังไป ผมอยู่วงการนี้มาเป็น 10 ปีอะเนาะ ผมอยู่ครบวงจรเลย ผู้ซื้อ ผู้ขายปลีก ขายส่ง เป็นทั้งหมอดูจนมาถึงเป็นระดับเจ้าของตลาด ผมเห็นช่องโหว่ตรงนี้ ผมรู้สึกว่าเราอยากจะแก้ไขตรงนี้ครับ ตลาดเราถึงเกิดขึ้น และถ้าผมไม่ดีจริง ผมซีซัวจริงๆเนี่ย เปิดตลาดมาตั้งนาน คนคงด่าผมยับแล้ว ถ้าไม่จริงใจออกใบการันตีมาทำไม ทำระบบให้ฝากขายทำไม ตรงนี้ผมเลยคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของเรา อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยที่กำลังมองหาเบอร์มงคลเนี่ยเข้ามาหาที่ตลาดเราครับ เพราะเราไปเป็นที่เดียวสามารถทำให้ท่านเพิ่มมูลค่ามันได้จริงครับ ซื้อกับเรามีแต่คุ้มกับคุ้ม ถ้าท่านอยากหาเบอร์มงคลที่ลงทุนได้จริงครับ อย่าลืมครับเว็บไซต์ decoder159.com ครับ ตลาดเบอร์มงคลพร้อมใบการันตี